โอเคบ้างครับก็ขอกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ ก็อยู่กับเฮียเช่นเคยเพื่อนครับในช่องของเฮียอลิจวิจเลนี เอ็กไหนวะไม่ใช่แลฝากจนหลอนถอนไม่มี <laughs> ก็ฝากเพื่อนกด subscribe กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกุ้งยิงเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้เฮียกันด้วยเพื่อนครับ เรามาอยู่ที่หน้าเกมของ Lucky Neko นะครับไปลุยเลยเพื่อนครับ เช้าๆเลยเพื่อนครับรีบมาเล่นนะ รีบมาเล่นก่อนสักคลิป2คลิปนะครับเพื่อให้เพื่อนๆได้มีคลิปดูวันนี้นะครับวันนี้วันเสาร์ด้วยเพื่อนครับก็ หนักแน่นอนเพื่อนครับเล่นยากแน่นอนถ้าไม่ไหวก็อย่าฝืนนะเสาร์ที่2วันเด้อนะครับเดี๋ยวช่วง เที่ยงๆของวันนี้เฮียก็ไม่ว่างเลยนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรีบเล่นก่อนแล้วเดี๋ยวจะได้มีคลิปให้เพื่อนๆดูทั้งวันนะเมื่อคืนเฮียก็เล่นตุนไว้ให้แล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเพื่อนครับไม่ได้มาตาม Lucky Time นะให้ดูบรรยากาศในกลุ่มแทนแล้วกันเพื่อนๆครับ Lucky Time เข้ารอบแรกเนี่ยประมาณ9 โมง 10 โมงเนาะ นะครับช่วงไหนไม่มี Lucky Time เข้าเราสามารถเล่นตามเพื่อนๆในกลุ่มได้นะครับบรรยากาศในกลุ่มก็จะประมาณนี้เพื่อนครับมีการพูดคุยแลกเปลี่ยนกันอยู่ตลอดเวลานะแลกเปลี่ยนเกมกันแลกเปลี่ยนเทคนิคกันใครเล่นเกมไหนแตกก็จะมาส่งรูปนะครับเพื่อบอกเพื่อนๆท่านอื่นเฮ้ยเกมนี้มาว่ะเฮ้ยเกมนี้ซุยนะครับเฮ้ยเกมนี้ไม่ซุยไปเกมนี้ดีไปนั้นดีเฮ้ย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  เฮ้ย อะไรประมาณนั้นเพื่อนครับเขากลุ่มมาดูได้ที่คอมเมนต์ได้คลิปปักหมดแล้ว มา <coughs> ปางปาง กูเปิดเสียงแล้วยังโอเคกูเปิดไมค์แล้ว เมื่อวานเล่นนะครับ ภาคจนจบแล้ว ลืมเปิดเสียงเพื่อนครับ แล้วแม่งเสือกแตกด้วย เฮียก็เลยต้องเอาลงมาให้เพื่อนๆดูทั้งแบบไม่มีเสียงภาคของเฮียทั้งแบบนั้นนะครับ <laughs> ที่ช่อง X1 นะเฮ้ยสวยดอกนี้ ดูดี ดูดีแบบนี้พี่ต้องซื้อแล้วแหละแบบนี้พี่ต้องซื้อเลย ปางเลิกปางเลิก ยังไงเพื่อน แมวก่อน มาแล้วหนึ่งตัว มาอีกหนึ่งตัวไม่พอเพื่อนขอเยอะๆขอเยอะๆ อุ้ย scatter 3ตัว เคช่อง2ว่าไงเพื่อนอึ๊บ แมวมาอีกหนึ่งเป็นคูณ8ยังไงวะดอกนี้ ปางเล็ก A1 แตกเป็น Y มีโคมไฟมีอะไรอีก ไอซ์ ปาง สาลาย3สวยงามปางพันเพื่อยบาวเพื่อยบาวไม่เอ้ย โอเค ได้มา 5,200 แล้วเพื่อนครับอีกนิดนึง3หมุนเร็ว ได้ไหมดอกนี้สวยแมวมาหนึ่งตัวปาง960แซลมอนอื้อปางเลยเบา <laughs> ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ยังไงเพื่อน แมวมาอีกหนึ่ง A ช่อง3สวย K ช่อง1ไม่เอ้ยเพื่อนครับโอเคจบที่ 14,000 กำไรมาเกือบ1เท่า นะครับเราซื้อไป 7,500 ได้มา 14,000 ไม้นี้แตกเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆครับไม้ต่อไปเนี่ย คือเราต้องถอยเว้ย เราต้องถอยเว้ยเราจะซื้อเบ็ดนี้ไม่ได้นะครับ AI มันจำเราต้องถอยโยกถอยโยกไป60พันผือเบาซื้อเลยเบาปาง 4,500 ปางเล็ก <laughs> งงไปดิ มึงต้องงงกูบอกเลยเจอการสลับเบ็ดกูเนี่ย ลูกเจ ขอ K ช่อง2มีไหมเพื่อน K 2พัด3มาแทน K 2 A 2 K 2ลูก K ลูก A ลูก A ลูก K ลูก K ลูก K มาผางเลือก10ช่อง3ไม่ลงไหมครับแมวไม้1ตัวเป็นคูณ8เอาแตกนอกไม่ใช่แตกนอกตุย ยังไงเพื่อน พัด แมวไม้อีก1ตัวเป็นคูณ10คูณ12 10ช่อง3เมื่อกี้เราซื้อไปเท่าไหร่นะ 4,500 ไอ้ยัดแม่เบอร์ซุยอยู่เบอร์ซุยมาหน่อย เฮ้ยแซลมอน1ไอซ์ โอ้โหเอ้าไอ้ยัดไม่แซลมอน1มาแต่ไม่มีช่อง3ไอ้เหี้ยกูนึกว่ามีช่อง3ด้วย โอเค2หมุนเพื่อนครับ น่าจะไม่รอด แต่ก็ไม่แปลกเพื่อนครับเพราะเมื่อกี้ไม้เมื่อกี้มันจ่ายให้เราเนี่ย เอาไง ถอยไป2ซื้อเลยปั๊บปั๊บปางเลิก เจ็ดนอนวง มันเป็น step การหลอกเพื่อนครับ step การหลอก step การหลอก AI แมวมาอีกหนึ่งตัวสวย ยังไงเพื่อน มาอีก2ตัวเป็นคูณ10มีสาลายสบายลูสีท่า เอาหน่อย เฮ้ย แมวมาอีก3ตัว เป็นคูณ20แล้วตอนนี้เพื่อนครับหวังว่าอีก3หมุนนี้น่าจะมีลายอภิธิหารอะไรสักอย่างนะเพื่อนอึ๊บ อะดูยเซลโอ้โหสาลาย ยังไงเพื่อนอาลามาอีกที่มามาอีกที่มามามา อัลลาเวล โอ้ย อันนี้ไม่เป็นไรเพื่อนครับอันนี้คือ step หลอกอยู่ไงstep หลอก step แท้อยู่ step แท้อยู่ bet นี้ step แท้อยู่ bet นี้ผางผางเลิก ของจริงอยู่ bet นี้เพื่อนครับ ยันนอหลุดยันนอหลุด หลุด หลุด ไอ้เหี้ยแม่งเน็ตหลุดเพื่อนครับ เน็ตเป็นที่อะไรวะเนี่ย อันนี้คือเน็ตหลุดนะแบบเนี้ยเน็ตของเฮียหลุดนะครับเดี๋ยวรอสักครู่บ้างครับขอรีก่อนนะ
A few minutes later.
มาเพื่อนๆครับ เน็ตหลุดเน็ตบ้านไม่รู้เป็นอะไรนะอยู่ดีๆก็ ใช้ไม่ได้เพื่อนครับอาจจะเป็นเพราะฝนตกหนักนะ โอ้ ตอนนี้เฮียก็เลยต้องมาใช้เน็ตมือถือเชื่อมต่อกันไปก่อนแล้วกันนะครับ มาดูกันว่าเปลี่ยนเน็ตกลางคันแบบนี้ จะเป็นยังไงบ้างเพื่อน เหลือ3หมุนนี่ว่า ลูกเจ แมวมาอีก2ตัว ยังไงเพื่อนลูกคิว สาลาย2ไอ้ยา2หมุนสุดท้ายเพื่อนครับ อุ้ยอีตี้อีตี้ตี้อีตี้ไอ้เจ๊น้องเงียบกลีบ ไปดิวะ5ตัวรอบนี้มาดิ มาดิ โดนกูแน่รอบนี้ มาแล้ว1ตัว แมวต้องมาเยอะๆแมวต้องมาเยอะๆเพื่อน ต้องมาเยอะๆอะดูอยู่ไหนอะ เอ้ย แมวเยอะๆดิ มีใบพัดด้านบนต่อเนื่อง แต่แมวน้อยไปหน่อยเพื่อนครับ โอ้ย คูณ6อยู่อีกอ่ะไม่พอว่ะคูณ6เนี่ย มาอีก2ตัว เปลี่ยนเป็นเจ2ตัวไปเลยเพื่อน อะดู ตอนนี้คูณ10เหลือ5หมุนเพื่อนครับ ยังไงเพื่อน ปาง 1,200 ตามด้วยลูกเอปางอีก240เอาหน่อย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  แซลมอนสาลงสาลายเต็มกระดานไปดี ไอ้ ยังไงพื้นไอ้ อีกตัวเหยียบเบรกบรีสอีกทีดีอีกทีดีบรีสไอ้เย็ดแม่ผล อะลามะ โอ้ย เรียบร้อยกูสุดท้ายว่าไงเพื่อน จบแล้วล่ะ ได้ได้ ได้เพื่อน ได้ ได้เพื่อนขอให้บอกนี่ ขอให้บอก โอ้โหลายแบบเมื่อกี้ใน free spin มึงไม่มาวะเพื่อน ได้ขอให้บอก กูไปต่ออยู่แล้วเพื่อน มาดิวะ กูบอกเลยกูซื้อจนร้องอ่ะ ซื้อจนร้องอ่ะกูบอกให้ ก็มาดิ มีเอต่อเนื่อง ยังไง K1 ไม่ลงบ้างครับ ใช้เน็ตมือถือเชื่อมต่อ Wi-Fi มันก็จะดูหน่วงหน่วงนิดๆนะอุ้ยได้หลายเมลดอกนี้น่าจะแน่นผาง3,300สวยงามเพื่อน ตามเรื่อง10ขอเจช่อง2อึ๊บ มีคิวมาแทนอุ้ยอุ้ยแซลมอน3ไอซ์โอ้โหแซลมอน เด้ย แซลมอนเต็มกระดาษเลยนะจริงเนี่ย ยังไงดอกนี้สวยป่ะครับมีอะไรอีกไหม แซลมอน1มึงลงสาหร่ายหาพ่อมึงไอเวน มันต้องแบบนี้ผาง ต้องแบบนี้ดิวะ <laughs> ต้องแบบนี้ดิวะ นี่คูณน้อยไปหน่อยนะคูณ12เองนะครับ แต่ก็ยังดีที่มันมาให้เนี่ย สุดท้าย จบเพื่อนๆครับ เอาจริงๆนะมันก็จ่ายไม่สุดนะครับ มันก็ยังจ่ายไม่สุดอยู่ดี 15,72720 หน่วงว่ะ เอ้ย ถ้าซื้อต่อจะมาไหมวะเนี่ย อ่ะลองดูเพื่อนๆครับ เฮียมันซื้อยับเลยเนี่ย ซื้อเหมือนเก็บกด ซื้อเหมือนคนไม่เคยซื้อ ไอ้เปล็ด มาแล้วหนึ่งมาแล้วหนึ่ง มาแล้วสองมาแล้วสอง มาแล้วหนึ่ง สลายสองไอซ์ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ยังไงเพื่อน สลายเบาๆปาง720แมวมาอีก2ตัวคูณ16เพื่อนครับ อีก4หมุน ซุย <laughs> ซุย <laughs> ไอ้ยา ไม่มีการแบบว่ามึงจ่ายแบบต่อเนื่อง2ไม้3ไม้ติดไม่มีเลยเนี่ย โอ้โหอย่างเฮี้ยเลยบ้างครับไม้นี้ แล้วกูก็ไม่หยุดกูก็จะซื้อต่อกูไม่เปลี่ยนเบ็ดด้วยบ้างครับกูมันดื้อกูมันรั้นทำไมวะ มีเอด้านบน สันดิกดิกไอสันดิกดิกไอมีแมวไม้ลงมาหนึ่งไว้ครับ ยังไง ลูกเจต่อ แมวสองลงมาดิ โอเคตอนนี้คูณ8แมวมาอีกหนึ่งไปคูณ10โอ้ กี่ตัวคูณ18แล้วเพื่อนอีก5หมุนขอหน่อยเนื้อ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 เน้นเน้นยังไงเพื่อน อาลามาพอแล้วแมวพอแล้วพอเลยแมวไม่ต้องแล้วเพื่อน อะดูมึงลงมาเอาผือวะคูณ28แล้ว3หมุน2หมุน ลูกเจ แซลมอน2เอ้ยสาลาย2พัด2เออ ยังไงเพื่อน อาจา อีกที อาลามาเอ้ยคูณ34เอ้ย เพื่อนๆครับพอดีกว่า ไปต่อก็น่าจะหมดเอา10,000นี้ไปตบไอแปะดีกว่านะเฮียว่านะ เฮียคิดว่าน่าจะดีกว่าเพื่อนครับ นะเอา10,000นี้ไปตบไอแปะดีกว่า นะครับยอมแพ้กับมันไอแมวเนี่ย เออไปก็ได้จ่ายก็จ่ายไม่สุดนะครับก็ก๊อกแก๊กแก๊กอยู่นั่นแหละโอ้ย โอเค ยอมแล้วกันครับขาดทุนไปประมาณ 9,000 8,500 ทุนละ 20,000 ใช่ไหมนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่กับคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ไปก่อนครับเพื่อนๆบายสลามจู